ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้เรามีโอกาสนั่งอยู่น้ำกันนะครับเมื่อนี้ครูเซ หมอแคนทิวลี่นะครับพอดีเพิ่นมา เยี่ยมยามถามข่าวมาเล่นน้ำก็เลยมีโอกาสได้เว้ากันหลายอย่าง
ครับ
นะครับ ว่างหันพักกันเว้าไปนะครับในเรื่องเป่าแคนเทคนิคต่างๆเพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่เนาะหมอแคนทิวลี่เป่าแคนคุมื้อนี้เฮาก็เอาแค่ความม่วนเอาความสนุกสนานแต่แคนอีหลีนี่
ครับ
เครื่องดนตรีแห่งจิตวิญญาณ
ครับ
ตัวนี้นะครับอันนี้บ่ทันเคยเว้าออกมาองค์ความรู้ตัวนี้ มันเป็นศาสตร์ที่ลึกลงไปอีกแม้แต่หมอแคนบางคนยังบ่เข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่สิเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกหรือศาสตร์ตรงนี้ ต้องเลิกอีหลีนะครับผมจึงได้มาอธิบายและสิเว้าเรื่องอารมณ์และความรู้สึกในการเป่าแคน
ครับ
นะครับ แคนเป็นเครื่องดนตรีที่มีวิวัฒนาการอายุนี่ แทบสิเว้าว่า100 ปีนี่มันยังหน่อย200 ปีก็ยังหน่อยเพราะว่าหยัง แม้แต่ กองมหรทึก ที่ขุดพ้ออยู่เมืองดองซอนประเทศเวียดนามนี่บนหน้ากองยังมีรูปคนเป่าแคน
อืมครับ
แล้ว อายุของกองน่ะมันหลายพันปีมาแล้ว
ครับ
ซึ่งมันหลายร้อยปีมาแล้วบ่แม่นหลายพันปีหลายร้อยปีมาแล้วนะครับที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในกลุ่มอุตสาหคเนเฮาว่าสิเป็นทั้งจีนนะครับ12ปันนาลงมาฮอดเวียดนามลาวนะครับฮอดอีสานฮอดไทยเฮา เป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ แคนจึงได้มีบทบาทว่ามันแค่เป่าประกอบหมอลำอย่างเดียว
ครับ
นะครับ ตลอดถึงพิธีกรรมต่างๆแคนมีบทบาทอยู่ตรงนั้นแคนเป็นเครื่องดนตรีที่ตอบอารมณ์และความรู้สึกเป็นหยังจังว่าจังสั้น บางเทื่อนี่เอาอย่างเช่นเฮาเป่าใส่ หมอลำลองทำนองขอนแก่น ถ้าเฮาเป่าไล่อุบลใส่อารมณ์และความรู้สึกมันฮอดบ่เอา
ก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่ครับครับ
อารมณ์มันก็เปลี่ยนไปเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
บ่ว่าสิเป็นทำนองแคนทำนองลำนี่มันเป็นเครื่องมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์และอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์เฮาโดยเฉพาะเลย
ครับ
โดยเฉพาะคนอีสานไปทำงานอยู่ต่างประเทศได้ฟังเสียงแคนแล้ว สิ่งแรกที่ได้ยินสิ่งแรกที่รู้สึกก็คือคิดฮอดบ้าน
ครับ
เป็นหยังคนกูอยู่กรุงเทพคนไปทำงานต่างประเทศเห็นคนเป่าแคนคือต้องคิดฮอดบ้าน
ครับ
เพราะว่าหยังเพราะว่าแคนมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ชาติเกิด
ครับ
ภูมิลำเนา
เป็นจิตวิญญาณก็ว่าได้นะครับ
เป็นจิตวิญญาณที่มันลึกลงไปอีก
ครับ
แคนนอกจากเป่าใส่หมอลำที่ให้อารมณ์ในความรู้สึกของหมอลำแล้วนี่ บางเทื่อหมอลำลำไปแคนเป่าไปนำไห้นำก็มีผู้ฟัง
ครับ
พาหัวก็หัวนำพาฟ้อนก็ฟ้อนนำ มันเป็นสิ่งเหล่านี้แหละ เป็นหยัง ผมจังมาเฮ็ดดนตรีประกอบพิธีกรรม บางคนว่าโอ้ยภาษาเฮ็ดดนตรีพิธีกรรมอย่าว่าภาษาเด้มัน
ครับ
หลายวงเฮ็ดเป็นหยังคือเขาบ่ถึง เป็นหยังเขาคือบ่อยากฟ้อนใส่มันบ่แม่นว่าเฮาสิเป่าไปโลดเอ้าอย่างเช่นถ้าหมอแคนผู้ใดรู้จัก
ครับ
เคยเป่าใส่ อย่างเช่นแม่สุวรรณปากคม
ครับ
ถ้าเฮาเป่าลายที่บ่แม่นลายที่แม่สุวรรณปากคมคุ้นเคยล่ะครับผู้ FC แฟนคลับแม่สุวรรณเคยคุ้นเคยกับลายแคน
ครับ
อารมณ์มันก็เปลี่ยนแม่นบ่เอา
แม่นแม่นครับ
เป่าใส่พ่อปอสลาดถ้าหมอแคนบ่เคย ฟังลายที่พ่อปอสลาดลำเพราะว่าที่จริงมันก็บ่แม่นลายพ่อปอฉลาดดอกเพียงแต่
ครับ
พ่อปอฉลาดนี่สร้างทำนองสร้างหมอแคนที่เป่าให้เพิ่นผู้แรกนี่ ออกทำนองมาแบบนี้มันก็เลยติดหูคนฟัง
ครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ
คนฟังฟังแล้วโอ้ยนี่ละแบบพ่อปอสลาดจังซี่
ครับ
คือจังพ่อวีรพงษ์นี่สร้าง ลำที่เพิ่นอัดพระบอกไม่ออกทุกข์
ครับ
คิดฮอด แฟนคลับเมืองร้อยเอ็ดที่เพิ่นลำนี่
ครับ
แคนติเลระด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 ะ
ครับ
จนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่จริงนั่นคือการสร้างสรรค์ยุคแรกอาจจะเป็นการสร้างสรรค์พอสร้างสรรค์มาแล้วนี่คนฟังติดหูเลยเกิดเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่
ครับ ครับ
คันฟังแบบนี้ต้องเป็นพ่อวีรพงษ์
ครับ
พอมาถึงแคนประกอบพิธีกรรมตัวนี้ หลายคนก็สิเป่าไปโลดนี่เขาคือจังไอ้หมอแคนที่รี่เป่าใส่พิธีกรรมมึงดูเป่าให้เขาเลี้ยงผีมึงดู
ครับ
พวกเลี้ยงผีนี่งมง่ายบ่หรือเป็นหยังเป็นหยังคือต้องเป่าใส่ฟังเสียงแคนหรือคือฮ้องคือไห้
ครับ
เป็นหยังคือจังสะเดิดสะเดอขึ้นแบบนี้ เพราะว่าพวกนี้นี่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณโดยเฉพาะ
ครับ
คือจังสมมุติพ่อแม่เฮาตายนี่เอ้า เฮาเหลียวเห็นเสื้อผ้าเพิ่นเคยใส่
อืมครับ
เหลียวเห็นรูปเพิ่นนี่บางคนนี่น้ำตาพังยาวเลยดิ
ครับ
ขนชิงลุกงาบคิดฮอดแม่เจ้าของหัวใจหักว้ามโลดอารมณ์ภายในหรือว่าจิตตัวนี้เนี่ย มันเอิ้นว่ามันรู้สึกถึง
ครับ
มันถึงจังซี่
ครับ
พอเฮาไปเป่าแคนประกอบพิธีกรรมนี่เอ้า อารมณ์หรือความรู้สึกตัวนี้นี่ บางคนเป่า จังใด พวกเป็นร่างทรงก็นั่งเซ้ออยู่อันนี้เว้าเรื่องของแท้เด้บ่ได้เว้าเรื่องพวกกินเหล้าเมาแล้วก็ซักเดิดซักเดิดอันนั้น
ครับ ครับ
ผมนี่ศึกษาเกี่ยวกับลายแคนประกอบพิธีกรรมมานี่
ครับ
ถือว่าก่อนสิเป่าใส่หมอลำด้วยซ้ำเพราะว่าอาจารย์ที่สอนแคนผู้แรกนี่คือเป่าใส่พิธีกรรมโดยเฉพาะเลย
อืมครับ
มันก็เลยเข้าถึงตรงนี้
ครับ
เพิ่นก็สอนอีกเทคนิคนึง เฮาต้องรู้จักหูเขาหูเฮา
ถ้าผู้บ่ฮู้บ่ได้มาสัมผัสตัวนี้อาจจะว่างมงายอาจจะว่าอาจจะดูถูกไปก็ได้นะครับ
เป็นหยังแบบพวกร่างทรงหรือพวกที่เป็น ผีฟ้าผีแถนได้ยินเสียงแคนครูเซ่คือฮ้องคือไห้คือโลด
ครับ
บ่แม่นว่าได้ยินสิฮ้องไห้โลดเด้เฮาก็ต้องศึกษาเขาคือกัน
ครับ
ไปบ้านอันนึง ผู้ป่วยกับผู้เยาว์ก็เยาอยู่เป่าจังได๋ เพิ่นเขาก็บ่ลุกขึ้นฟ้อนผีก็บ่อันนั้น
บ่เทียมอย่างที่บ่ครับ
บ่เทียมจักเม็ดจนเขาโทรหาครูเซ่จะมาเบิ่งมาเอาดู
ครับ
ที่แรกผมไปฮอดบ้านนี่ผมก็นั่งฟังซะก่อนเด้ เขาเป็นเผ่าใด
อืมครับ
เขาเป็นผู้ไทยบ่ แต่กี้นี่ผู้เป่าแคนนี่ ไปถามศึกษาข้อมูลก่อนแต่กี้บ้านหมู่เจ้าแต่กี้มีผู้เป่าแคนบ่มี เพิ่นเป็นจั่งใดผู้เพิ่นเป่าโอ้ย พ่อใหญ่เลาเฒ่าแล้วล่ะเลาหลังกอมๆจักหน่อย เลาเป่าลายใด โอ้เลาเป่าอันคือจั่งอันโหดน้ำตาลนี่คือจั่งเป่าทางเสมอนี่ตั่ว
อืมครับ
พอเรารู้ลายแล้วบาดนี้คือพวกนี้นี่มันเป็นจิตวิญญาณที่โหยหา
ครับ
โหยหาเอ้า นั่งอยู่ค่ายปุ๊บถูกกลิ่นเหล้า เห็นภาพที่เขาเคยเห็นแม่นบ่
ครับ
แต่พ่อแต่แม่เขาเฮ็ดแบบนี้ละ
อืม
บรรพบุรุษเขาใส่ผ้าสีนี้
ครับ
มีดาบมีไข่จั่งซี้ ภาพเขาเห็นแล้วเดะนั่นยังแต่เสียง
ครับ
ยังแต่เสียงเฮานี่เป็นผู้สร้างเสียงให้เขาบัดนี้
อืมครับ
เฮาผู้สร้างเสียงพวกนี้เผ่าผู้ไทยแม่นบ่ลายแคนผู้ไทย
ครับ
แบบนี้บ่เฮาผู้ไทยมันบ่มีมันมีบ่กี่ลายดอกบ่ช้าก็เร็วบ่เร็ว
ครับ
ก็เยิ้ม
ครับ
เยิน เป่าเบิ่งคันถูกลายปึ๊บโอ้ยบาดนี้แม่นล่ะคือมันเหมือนกับเราไปทบทวน
ครับ
ความรู้สึกเหล่านั้นให้กับผู้ที่เขาป่วย
ครับ
พ่อเขาเคย ฟ้อนลายแคนแบบนี้จังซี้นะเฮาก็พยายามสิเล่าเรื่องราวอดีตเพื่อย้อนกับเขาคือจั่ง
ครับ
พวกที่บางคนพ่อแม่ตายเหลียวเห็นเสื้อเห็นผ้าเห็นแพรเพิ่นเป็นหยังคือฮ้องคือไห้อันนี้ไอ้พวกนี้คือกัน
ครับ ครับ
พอเฮาเอาลายที่เขาเคยได้ยินเคยฟังมาก่อน
อืมครับ
มันเป็นเสียงที่เขาเคยได้ยินมาก่อนจังซี้มันก็ตึ๊บเลย คือจั่งเฮาไปเป่าแคนคือกัน แม่บุญสวงเพิ่นเคยลำใส่แคนพ่อเลี้ยมมาจักว่าจนเพิ่นมีชื่อมีเสียงช่วงพ่อเลี้ยมตายไปผู้ใหม่มาเป่าแคน
ครับ
จนเพิ่นสร้างรสชาติลายแคนความใหม่มา
ครับ
พอเฮาไปทวนความแคนความเก่าให้เพิ่นบางเทื่อเพิ่นลำนี่น้ำตาย้อยเลย
ครับ
มันเหมือนกับได้ย้อนอดีตเหมือนกับสิ่งที่เฮาแบบพยายามสิ
ครับ
ขึ้นไปหาจุดเก่าของเพิ่นจังซี้นะอันนี้คือแคนมันสามารถสื่ออารมณ์และความรู้สึก
ครับครับ
เป็นหยัง ครูเซเป่าให้พ่อปอฟังแล้วคือ แบบ อินลางเทื่อพ่อปอจนลืมโอ
อืมครับ
เพราะว่าหยัง เฮาฟังเทปเพิ่น
ครับ
ฟังเทปเพิ่นในเทปพ่อปอ
อืมครับ
มัน เหมือนกับเพิ่นได้เล่าได้ย้อนกับหมอแคนเพิ่นที่เพิ่นตายไปเพิ่นย้อนอดีตคือกัน
ครับ ครับ
หมอแคนเฮาคือกันถ้าเฮาศึกษาหมอลำผู้นี้หมอแคนเพิ่นเคยเป่ามาแบบนี้ มันเหมือนมันคือจั่งเฮานี่ไป เขาเอิ้นว่าไปสร้างอารมณ์และความรู้สึกบรรยากาศเก่าๆไปสะกิดต่อมลองเบิ่งโลดว่าบ่เชื่อ
ครับไปสะกิดต่อม ครับ
เฮาเคยเห็นหมอลำผู้นี้เขาเจ้าลำแล้วรุ่นอาวุโสโดยเฉพาะรุ่นอาวุโส
ครับ
ผมมักสิใช้อารมณ์ตัวนี้ล่ะ
ครับ
ปราบเขาเจ้าปราบแบบใดก็คือทวนความจำทำนองแคนดีที่เขาเจ้าเคยลำใส่
ครับ
ไม่ให้มันหายจากเขา
ครับ
หมอแคนคู่มื้อนี่พยายามสิคงอัตลักษณ์เจ้าของจนลืมกลิ่นอาย
ครับ
กับสังวาส
มีแต่ว่าเจ้าของคักเป่าใส่ไผก็ได้
มีแต่ว่าเจ้าของคัก คันว่าไปใส่พอวีรพงษ์ก็
ครับ
เอาของเจ้าของใส่น่ะ
ครับ
ลองมึงดูลองย้อนกลับไปว่าพอวีรพงษ์เคยลำใส่แคนผู้ใดในยุคนั้นเขาเป่าแบบใด
ครับ
ลองศึกษาตรงนี้แล้วเฮาลองมาทวนความจำ อันตัวนี้กลับมาแล้วให้เพิ่นได้ยินเบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งว่า อารมณ์และความรู้สึกที่แคนมันมีบทบาทต่อชุมชน ต่อพี่น้องเฮานี่
ครับ
มันมีความสำคัญส่ำใดนะครับเฮาจึงได้ศึกษาเรียนรู้เพราะฉะนั้น ผมจึงบ่ได้คงอัตลักษณ์เจ้าของเสมอไป
ครับ
อัตลักษณ์ที่ผมคงไว้ก็คือลายแคนพิธีกรรมแต่พอไปเป่าใส่หมอลำเป่าพ่อปอ
ครับ
ผมก็สิเอาอารมณ์และความรู้สึกลายแคนของหมอแคนที่เคยเป่าให้พ่อปอเนี่ยออกมา เป่าให้แม่วีก็สิทวนเป่าให้แม่บุญช่วงก็สิทวนออกมา คือพยายามสิเอารสชาติของความเป็นเพิ่นเนี่ยให้มันคงเพิ่น
ครับ
เราจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงเขา
ครับ
เราจะไม่เปลี่ยนแปลงเขาจนกว่ามันคงสิความเป็นอันนึงอันเดียวกันมาแล้ว
ครับ
อันนึงอันเดียวกันมาแล้วจนเกิดเป็นความแบบ เขาเอิ้นว่าเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่มันฝังลึก
ครับ
เข้าไปใน จิตของคนฟังโดยเฉพาะพ่อแม่ คนอีสานผู้เฒ่าผู้แก่ที่ฟังอยู่หน้าเวที ถ้าเฮาทวนความจำตรงนี้กลับขึ้นมาให้กับเจ้าได้นั่นล่ะคือตอบโจทย์
ครับ
บางเทื่อไปเป่าอยู่หน้าฮ้านให้ผู้เฒ่าไห้ย้อยๆมานำเพราะว่ายังเฮาพยายามสิทวนอารมณ์ตรงนี้ให้มัน
ครับ
กลับขึ้นมา
ครับ
เพราะแคน ดนตรีคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์อารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์โดยเฉพาะ
ครับ
นั่นแหละ จึงได้มาอธิบายและอารมณ์และความรู้สึกตรงนี้พี่น้องฟังว่า ดนตรี คือเครื่องที่สร้างขึ้นมานี่ ตอบโจทย์หรือสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์โดยเฉพาะ
ครับ
ม่วนก็ฟังแคนโศกเศร้าก็ฟังแคน บางเทื่อเฮาทนความเก่าเล่าความหลังนี่มันก็เลยแบบเฮ็ดให้ จิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณผู้ที่ฟังนี่ คล้อยตาม บางครั้งนี่ไห้นำบางครั้งนี่ จนเฮ็ดให้เฮาแบบ เข้าถึงตรงนี้ ดีมากกว่าความแบบสนุกสนานเลยก็มี
ครับ
ม่วนอยู่แต่กูหักไห้จังซี่นะ
เว้าง่ายว่าเฮ็ด สร้างขึ้นมาเพื่อสนองอารมณ์โดยตรงนะครับ
โดยตรงเลย
ม่วนก็อยู่นี่โศกเศร้าก็อยู่นี่เป่าให้ไห้ก็ได้เป่าให้ฟ้อน
ไปให้หัวเป่าให้ฟ้อนก็ได้เป่าให้คนนี่เศร้าป่วยก็ได้
ครับอืมครับ ครับ
เพราะว่าหยังเพราะเฮาศึกษามาด้านนี้แล้วเอาให้มันสุดเลย
ครับ
คือจัง ไปแถวสุรินทร์ พวกร่างทรงแถวนั้นก็เป็นแนวนึงไปชัยภูมิก็เป็นแนวนึง
ครับ
ผมก็เลย คิดลายแคนที่มันสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกของคนนี่ขึ้นมา
ครับ
อันนี้คิดเด้แค่ว่าคิดนี่บ่แม่นว่าคิดเองทั้งเบิด เอาลายที่เป็นลายจิตวิญญาณพวกนี้นะมาร่วมกัน
ครับ
มองขึ้น พวกผู้ไทที่ฟ้อนอยู่ได้ยินก็ตบต่อมคือกันไปผู้ไท
อืมครับ
พวกที่อยู่แถวชัยภูมิขอนแก่น ภูพระ พวกร่างทรงทั้งพุ่นได้ยินก็ฮ้องไห้เพราะว่ามันเป็นลายเขาเด้
ครับ ครับ
พวกหมอมอดแถวสุรินทร์ศรีสะเกษบัดนี้คือเฮาเอามาเรียบเรียงตัวนี้เพื่อให้มันสะท้อนถึงอารมณ์และความรู้สึกเขา
ครับอืม ครับ ครับ
เฮาจังได้ ศึกษาเรื่องแคนประกอบพิธีกรรมนี่มาโดยเฉพาะ
ครับ
ถามว่าเป่าใส่หมอลำกับพิธีกรรมอันใดชำนาญกว่ากัน พิธีกรรมนี่ ผมสิเข้าลึกกว่าแต่บ่เคยมานั่งเว้าอธิบายอารมณ์และความรู้สึกตัวนี้ให้ผู้ใดฟังเลย
อืมครับ ครับ ครับ
คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ผมเว้าเรื่องจิตวิญญาณอารมณ์และความรู้สึกของผู้ที่เป็นหมอเหย้าหรือร่างทรงหรือพวกนี้เป็นหยังฟังแล้วคือไห้เป็นหยังคืออยาก
ครับ ครับอืม
สะเดิดสะเดอเพียงแค่เหมือนกับพระปฏิบัตินี่แหละ
ครับ
นั่งสมาธิฝึกกรรมฐานพุทโธจนจิตมันร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียว
ครับ
พวกนี้นี่เขาบ่ได้นั่งสมาธิแต่เขาใส่รูปรสกลิ่นเสียง
อืมครับ
แบบใดนั่งอยู่ภาพค่ายเขาดอกไม้
ครับ
กินดอกจำปากินเหล้าขาว เสียงแคนที่เขาเคยได้ยิน
ครับ
พอมันเข้ามาปุ๊บนี่จิตเขามันนิ่งปุ๊บคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่บรรพุน้ำตานี่พังยาวออกมา
ครับ
อยากฟ้อนอยากรำมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
ครับ
นี่ อารมณ์และความรู้สึกตรงนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่แคนมีบทบาทกับสิ่งเหล่านั้น
ครับ
บ่แม่นว่ามีเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเด้ ตั้งแต่ ในกองมหรทึกเห็นบ่
ครับ
ซุ่มหนึ่งแบกศพซุ่มหนึ่งเป่าแคน
ครับ
มันมีรูปตรงนี้มันหลายหลายร้อยปีมาแล้วที่
ก่อนสิมีศาสนาพุทธกับอีสานเฮา
อีสานแคนมัน
เฮาก็นับถืออันนี้ล่ะก่อนล่ะแม่นบ่ครับอ้าย
นับถือสิ่งเหล่านี้แหละมาก่อน
ครับ
มันก็เลยถิ่มกันบ่ได้เพราะว่าหยัง
ครับ
มันถูกสร้าง
ครับ
มากับสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะนะเวลาลำลองบางเทื่อนี่ไห้นำเวลาลำไหว้ครูหรือว่า
ครับ
บทบาทของแคนนี่มันมีมากกว่าเป่าประกอบหมอลำแคนนี่เหมือนกับล่ามแปลภาษาไหม
ครับ
ล่ามแปลภาษาเด้
ครับ
หมอลำลำไปนี่แคนกะ หมายถึงแปลภาษาไปพร้อม
ครับ
หมอลำนี่ใส่ภาษามนุษย์แต่แคนใส่ภาษาดนตรี
ว่า ว่า ครับว่าไปนำความลำพุ่นล่ะเดะครับมันเลยเกิดทำนองขึ้นมานะครับครับ
ว่าเป็นน้ำความลำ เกิดทำนองก็คือเป็นล่ามแปลภาษา
ครับ
คือจังพวกหมอเหยาเขากำลังสื่อสารกับเทวดา
ครับ
ภาษามนุษย์นี่เทวดาฟังบ่เข้าใจแต่ว่าภาษาแคนนี่
อืมครับ
คือใส่แคนนี่เป็นล่าม ที่เว้ากับ สิ่งที่บ่มีตัวตน
ครับ
ภาษาเขาแคนนี่สิเป็นตัวแปล พวกนึงเว้าแคนนี่เป็นตัวที่สื่อสารกับจิตวิญญาณเหล่านี้มันก็เลยเฮ็ดให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็
ครับ
กลายเป็นวัฒนธรรมที่มันคงอยู่ในผืนแผ่นดินเราสิไปห้ามว่างมงายสิไปห้ามว่า
ครับ
บ่มีบ่ได้เลยมันเป็นวัฒนธรรมแล้วคำว่าวัฒนธรรม
ครับ ครับ
เฮาสิใส่คำว่างมงายอย่างเดียวบ่ได้วัฒนธรรมคือสิ่งที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์สืบทอดโดยมนุษย์และก็รักษาดูถูกโดยมนุษย์บัดนี้
ครับ
วัฒนธรรมเฮาตั้งแต่ฟ้อนบั้งไฟเอาอันนั้นมาเฮ็ดจิกลิกจอกหลอกก็เรายังอนุรักษ์ไว้ทุกวันนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี่พิธีกรรมกับดนตรีมันก็เป็นสิ่งที่ดีงาม
ครับ
แล้วมันแยกออกจากกันบ่ได้แล้ว จนมาถึงทุกวันนี้มันก็ควรเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะอนุรักษ์คู่กันไปกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
จงฝากให้พี่น้องพยายามเบิ่งแล้วก็ศึกษาให้มันเป็นแนวทาง
ครับ
ให้เป็นวัฒนธรรมให้เป็นสิ่งที่มันจะต่อยอด
ครับ
ให้เราได้นำสิ่งเหล่านี้มาไว้ไม่งั้น หายเด้สิเหลือแต่ทั้งสั้นทั้งยาว
ครับ ครับ
สิเหลือแต่ทั้งเตยทั้งรอง ลายพวกนี้ล่ะ ลายเสมอเห็นบ่
ครับ
แล้วเลยหมอแคนคู่มื้อนี่หมู่จักลายเสมอเลย
เสมอคืออิหยังว่าติครับ
ลายเสมอนี่เป็นลายที่ใส่ ผีเว้ากับผี
ครับ
ลายเหย่า
ครับ
ลายลงผาม
ครับ
ลายเลาะตูบ ลายขึ้นภู
ครับ
ลายลงน้ำ
อืม
นี่
สิบ่ค่อยได้ยิน
บ่ได้ยิน
ในศัพท์นี่
ในศัพท์นี่
สิมีแต่ว่าสุดสะแนนลายน้อยลายใหญ่ไป
สิมีแต่สุสแนนลายย่อยลายใหญ่
ครับ
ตั้งบายสีพันดอนค้อนสวรรค์แต่
นี่แหละ มันสิค่อยเสียไปผมว่า
ลายพวกนี้มันก็เลยเหียเห็นบ่ทุกมื้อนี่
ครับ
คำว่าลายใหญ่คำว่าลายน้อย
ครับ
หมอแคนคู่มื้อนี่ก็ฮู้จักแต่ว่าจับกลุ่มลายน้อยลายใหญ่บ่ฮู้จักว่ามันเป็นลายเด้ฮะ
ครับ ครับ
มันมีลายมันต่างหาก
ครับ
คือจังลายรอตูบจังซี่
ครับ
ตายเลยบ่จักรอตูบรอผามบัดนี้
ตูบคือหยังต้องไปศึกษาอีกเด้บัดนี้
ตูบคือหยังผามคือหยังบัดนี้บ่ฮู้จักฮอดรอตูบรอผามลาย
ครับ ครับ
แคนเหล่านี้มันก็เลยหาย
ครับ
เพราะว่าหยัง หมอแคนทุกมื้อนี่กลายเป็นแบบว่า ไปศึกษาแล้วไปเรียนรู้บางคนก็เข้าไปเป็นหมอธรรมบางคนก็ไป ก็เลยกลายเป็นปิดกั้นตัวเองกลายเป็นบ่เรียนตัวนี้เลยไปเฮ็ดวงกลองยาวก็เป็นกลองยาวหมอธรรมกูบ่เล่นให้ผี
ครับ ครับ
หมอแคนกูเป็นหมอแคนหมอธรรมกูบ่เป่าให้ผีสู้ไปเลยกูเป่าผู้เดียวเอง
ครับ
<laughs> เดือนหนึ่ง
ครับ
งานเต็มเลย ไปหากิน ไปกิน ไปเป่าแต่กับพวกร่างทรง ผีฟ้าหมอเหย้าทั้งนั้นเลยเพราะว่าหยัง
ครับ
เรากำหนดค่าตัวได้
ครับ
ไปเป่ากับหมอลำคืนหนึ่ง 3-4 พัน
ครับ
เบิดคืน ลางเทื่อเฮาไปเป่าเหย้านี่ 2,000 ค่าตัวผม เฮาไปเป่าคราวเดียว
ครับ
ไปเป่าเลี้ยงผี 10,000 20,000 15,000
โอ้
แคนเราเป็นตัวกำหนดเอง
ครับ
เราเป็นผู้ตั้งราคาเอง
ครับ
เขาพอพึงพอใจจ้าง เขาจ้าง
ครับ
เป็นหยังเขาคือจ้าง เพราะบางเทื่อนี่ เอา หมอแคนที่บ่เคยเป่าก็เป่าลายนั่น เป่าเพลงไปบัดนี้ ลางเทื่อมันบ่สามารถเอาเข้าอารมณ์และความรู้สึกตรงนี้ได้
ครับ
หั้นนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีอคติต่อกัน ยังไม่สามารถไปด้วยกันได้จั่งซี้นะ ครับ เฮาก็เลยมาเฮ็ดตรงนี้แหละ ศึกษาเกี่ยวกับแคนที่มีบทบาทต่อความอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์โดยเฉพาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ ครับ ผู้ใดอยากศึกษาตัวนี้ มันเป็นศาสตร์เกี่ยวกับดนตรี เกี่ยวกับแคนนี่ที่ลึกลงไปอีกมากกว่าหมอลำนะครับ เป็นองค์ความรู้อีกองค์ความรู้หนึ่งเด้ ครับ หมอแคนทิวลี่
ครับ
ปกติเฮาสิเว้าคือเรื่องแคนประกอบหมอลำแม่นบ่
ครับ
มื้อนี้เฮาเว้าสิ่งศาสตร์ที่มันเยอะลงไป ยังบ่เว้าถึงลายเด้นี่
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมอีกก็ว่าได้เลยครับ เพราะว่าผมบ่ได้สัมผัสในเรื่องแคนพิธีกรรม
แคนพิธีกรรม
ครับ เพราะว่าส่วนมากก็มีแต่ไปนำหมอลำครับ อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมก็ว่าได้ครับ
มื้อนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องหากสนใจหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับองค์ความรู้เกี่ยวกับแคนแบบใดแขนงใด บ่แม่นว่าฮู้เด้
ครับ
ถ้าอันใดที่เป็นความรู้ใหม่ที่ผู้คนบ่ฮู้จัก พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเว้าเข้ามา สองคนนี้สิไปศึกษาแล้วก็หามาเว้าอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับ ถือว่าเอาเกร็ดความรู้ที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ศึกษาจากครูบาอาจารย์หลายๆคน บ่แม่นว่าเจ้าของฮู้เองเรียนเองแล้วก็
ครับ
มาเว้าให้พี่น้องฟัง เป็นประสบการณ์หรือเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกสอนมา จั่งมาเว้าให้พี่น้องฟัง ขาดตกบกพร่อง ผมครูเซ แล้วก็ครูทิวลี่
ครับ
ต้องขออภัยนำพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม
สวัสดีครับ